Background สีสันสดใสมากเลยนะคะ
ตามสีสันสดใส
ค่ะ มันใสเหมือนเราเลย
ใช่เอาจริงๆแอบเหนื่อย
ทุกคนอาจจะสงสัย
ว่าแบบ คืออาทิตย์ที่เราได้ขึ้น theater กันมา
ใช่เหนื่อยมากเลยค่ะ
เมื่อเสาร์ที่แล้วใช่ไหม
อ้าวพี่ขึ้นเหรอทำไมหนูไม่ได้ขึ้นอ่ะ
เออ อ่ะอ่ะ
ฮะ
อ้าว
อ้าวน้องใส ไปอยู่ไหนมา
อ้าวน้ำเขาขึ้นกันนะว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เออ
เขาขึ้นกันน้ำใสน้ำใสยังเต้นอา
ใช่
เออ
ไม่เหมือน
อ๋อ
ราชิอยู่
นะ
มุก
เลย
มุกพี่เออาบอกว่ามุก
เอาเป็นเอาเป็น
ขึ้น
เปิดวะ
จริงๆ
ขึ้นจริงๆ
ฉันยังเหนื่อยไม่หายเลย
เออเขายัง
ใช่
เออ
มี live อยู่เลยน้ำใส
พี่ใส่แมสไม่พี่มันมัน social distance อยู่ไม่ใช่เหรอมันมันเออโควิดระบาด
เขายังมี live อยู่เลยเธอ
stage พิเศษ stage พิเศษน้ำหนักลดเลยเนี่ยดูสิ เหนื่อยมาก
เออ
พี่พี่ไม่ได้เต้นเหรอแล้วหนูเต้นกับใคร
เออ
จริง
ไม่แต่ว่ามิวสิกเพิ่งไปบริจาคเลือดกับพี่มาไม่ใช่เหรอมันมันเป็นไปไม่ได้
จริง
คือสิบห้าคนยกเว้นน้ำใส
เขาบอกขึ้นสิบห้าคน
แรงนะทำไมอ่ะ
เอ้าน้ำใสไม่ได้ขึ้นด้วยเหรอ
หนูโดนไล่ออกเหรอ ไม่ออกค่ะ ถ้าออกหนูจะเอาอะไรกินค่ะไม่ออก เราความด้วยน้ำใส
นั่นแหละค่ะอาทิตย์ที่แล้วเราขึ้น stage มาเหนื่อยมากๆเป็นไงกันบ้างคะ
อืม
ถามถามคนขึ้นถามคนขึ้นถามคนขึ้น
โอ้ ปวดหลังค่ะ
อื
น้องนายว่าปวดหลังน้องนายว่าปวดหลัง
ม
เออ
อืม
คนอื่นล่ะคะคนขึ้นคนอื่น
หลัง
ดิฉันเหรอ
เพื่อน
หนูหนูเพิ่งไปบริจาคเลือดมากับพี่น้ำใสค่ะแล้วก็ไปขึ้น stage ต่อก็หน้ามืดหน่อยๆหน้ามืดหน่อยๆแต่ว่าไหวอยู่ใช่
อืม
เออทำงานหนักเนาะ
แต่หนูว่าพี่ออนเต้นแรงใช่หนูว่าพี่ออนเต้นแรงมากค่ะ
สปิริต
stage ล่าสุด
ใช่ อุ้ยคือแบบ ขอบคุณที่มิวสิกเห็นแบบความตั้งใจของพี่คือพี่แบบหลังจากที่บริจาคเลือดใช่ปะ พี่ก็แอบคิดเหมือนกันเว้ยว่าแบบ จะมาเต้นให้คนดูแบบ ดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยกูจะเป็นลมกลางเวทีแต่ว่าแบบทุกคนก็ให้กำลังใจเราเยอะมาก แท่งไฟนี่คือแบบอีกนิดนึงคือปาขึ้นเวทีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ เป็นเกียรติขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ส่งเสียงเชียร์เรามาจริงๆถ้าไม่มีเสียงแฟนคลับเราก็จะแบบ <coughs> ซับน้ำตาแป๊บนึง นี่ก็ดิจู
โอ้ย
การละครหนึ่งการละคร
การละครหนึ่ง เออ
ค่ะ
ดิฉันเหรอคะสำหรับดิฉัน
ค่ะ
<laughs> สำหรับดิฉันรู้สึกเหนื่อยมากค่ะยังเหนื่อยไม่หายเลยค่ะ วันนี้ก็ผ่านมาสี่ห้าวันแล้วก็ยังรู้สึกแบบยังหอบอยู่เลยค่ะอืม ไม่รู้เป็นผลพวงจาก
อืม
theater หรือว่าหรือว่าติดแล้ว รู้สึกหายใจไม่เต็มปอดอืมหายใจแล้วเหนื่อย
ติดอะไรคะติดอะไร
ติดหวัดธรรมดาค่ะ
อ๋อ
อ๋อบางทีอาจจะต้องกินอาหารเสริมนิดนึงนะคะคุณน้ำหนึ่งค่ะแบบ
อ๋อเหรอคะอาทิเช่นอะไรคะอาทิเช่น
แคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึง เพิ่มคอลลาเจนในไขกระดูกหน่อยกินคอลลาเจนเยอะๆแบบช่วยเรื่องไขกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อ๋อ ไม่
อ๋อ
ดิฉันก็
ดิฉันไม่ได้มี
เพราะว่า
กินอยู่
ปัญหาเรื่องกระดูกนะคะ
แบบ <laughs>
<laughs> เรา
เพราะว่าแบบ
ดิฉันยังแข็งแรงนะ
มีปัญหาเรื่อง
อายุก็เพิ่มอะเนาะ
คะคุณ อ๋อ
ใช่เรากันกันดีกว่า กันดีกว่าแก้
เออ
ได้ค่ะขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ
ค่ะ
น้ำใส
น้ำใสเป็นไงบ้างคะ stage ที่ผ่านมา
น้ำใส
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะพี่น้ำใจ เฮ้ย
อ่า
คือตอนนี้น้ำใสยังเข้าใจว่าเราขึ้น stage กันจริงๆอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
พี่เอาดีๆไม่ได้นะ
เอาดีๆ
ไม่ ไม่น้ำใสไปบริจาคเลือดไง
อืมอืมอืม
เออ
อืม
ไม่คือเราไม่ได้ขึ้น stage กันจริงๆ แต่ว่าเสาร์ที่แล้ว
แต่ว่า ใช
เรามี่การ
เราไม่ได้ทิ้งน้ำใสน้ำใส
ปล่อย เรามีการปล่อย theater ให้แฟนคลับนะคะดูฟรีหนึ่งเดือน
พี่น้ำใสก็คือฝังใจเชื่อ
เป็นโปรเจกต์ bnk forty-eight Heart to Heart นะคะ
ในไหนคะในไหน คะ
Heart to heart
ใช่ซึ่ง stage นั้นน้ำใสขึ้นด้วยนะ
ใช่พี่ทุก step พี่น้ำใสขึ้นขึ้นกับพวกเราเสมอ
น้ำใสเธอขึ้นด้วยนะ stage นั้นอะ ใช่
เอาแล้วนะหูดับเมื่อกี้พี่ว่าเลยนะ
อ้าวฉันพูดไปยาวมาก ฉันต้องพูดใหม่หรอ
อ่ะลีลาน แค่ลีลาน
เอาเป็นว่าพูดถึง stage พูดถึง
ลีลาน
stage
ต้องบอกว่าเสาร์ที่แล้วที่ผ่านมานี้นะคะเรามีโปรเจกต์
ค่ะ
bnk forty-eight Heart to Heart นะคะที่จะ ปล่อย theater ออกมาให้ดูให้คนดูได้ดูกันฟรีๆนะคะแต่ว่าให้คนดูอยากจะร่วมโปรเจกต์ด้วยเนี่ยก็สามารถบริจาคหรือสอบถามข้อมูลนะคะได้ที่ คลิปนั้นเลยค่ะดูที่คลิปนั้นนะคะแล้วก็จะได้ช่องทางการบริจาคนะคะซึ่งเราจะมีปล่อยอะไรมาให้ดู ในทุกวันเสาร์ที่ประกาศตารางไปนะคะของอาทิตย์หน้าเป็นของ บีทรีนะคะ
บีทรี
บีทรีบี
แล้วก็อาทิตย์ต่อๆไปก็เป็นของ Trainee แล้วก็มี
Trainee
Music Box from Home ด้วยนะคะอืมก็ติดตามได้ทุกวันเสาร์เลยนะจ๊ะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ครับผม
ครับ แล้วเราต้องพูดอะไรต่อ
นั่นสิ หนูก็คาดหวัง หนูคาดหวังว่าพี่น้ำหนึ่งจำได้
ฮะ
ว่า
พี่เหรอ
ใช่
ไหนๆพวกเราก็มาแล้วอ่ะตาแข็งละ
ค่ะ
อืม
หนึ่ง ไหนๆพวกเราก็มาแล้ว เรามาทดสอบกันหน่อยไหมคะ
อุ้ย
ว่า
ทดสอบความเป็นทีม
อะไร
เอ็น ไฟว์ เมมโอชิ
ทดสอบกันตอนนี้เลยเหรอ
หรือว่าเราจะปิดเบรกก่อน
ปิดเบรกก่อนไหมคะให้เราเตรียมตัวก่อน
ปิดเบรกปิดเบรกก่อน
ปิดเบรก
ไหมคะ
ขอเตรียมก่อน
ก่อนใช่ค่ะ เบรกหน้าเราจะมาทดสอบความเป็นทีม เอ็น ไฟว์ ใครตอบใครตอบอะไรไม่ได้
วะ
ถูกลดขั้นไปเป็นเทรนนีค่ะ เจอกันเบรกหน้าค่ะ
อุ้ย
ขอคน
เราจะลดเงินด้วยไหมคะ
จริงจัง <laughs>
เนี่ย